ตุ้ย ธีรภัทร์ เจอฤทธิ์โควิด ผลงานหายจากหน้าจอ ภูมิใจได้ร่วมงานฮอลลีวู้ด รับมีทาบทามมาอีกอยู่ในขั้นตอนพิจารณาห่างหายจากหน้าจอไป จนหลายคนสงสัยว่านักแสดงหนุ่มตุ้ย ธีรภัทร์ สัจจกุล เก็บตัวเงียบทำอะไรอยู่บ้าง ล่าสุดนักสุดนักแสดงหนุ่มมาร่วมงานแถลงข่าวเปิดตัวภาพยนตร์ The Lake บึงกาฬที่ เมเจอร์รัชโยธิน หลังจบงานเจ้าตัวได้เปิดใจถึงการห่างจากหน้าจอ โดยกล่าวว่าถ้าหนังเรื่องนี้ก็ในรอบ ห้า ปีครับ ถ่ายทำกันเป็นช่วงๆนะครับ หลักๆที่เว้นเพราะว่าโควิดด้วย ตอนนี้เริ่มกลับมาทำงานปกติแล้วครับ ผมว่าจังหวะที่พอทุกคนเริ่มปรับตัวกับการดำรงชีวิตในรูปแบบใหม่ การทำงานการเตรียมตัวหรือการงานแผนอะไรมันก็จะคุ้นเคยมากขึ้นตอนนี้งานแน่นแค่ไหน ค่อนข้างนะครับ น่าจะช่วงเดือนที่ผ่านมานี่แหละที่ค่อนข้างจะมีอะไรต้องทำเยอะพอสมควร ตอนนี้ยังไม่ถ่ายเรื่องอะไร แต่งานแสดงที่จะออกมาก็มี The Lake บึงกาฬ แล้วก็จะมี Thirteen Lives อีกเรื่องก็จะเป็นละครทาง พี พี ที วี เรื่องกั๊กนักรักสะเลย ทั้งหมดถ่ายช่วงก่อนโควิด มีเรื่อง Thirteen Lives ที่ถ่ายระหว่างโควิดเมื่อปีที่แล้ว ไปถ่ายที่ออสเตรเลีย แต่อย่างกั๊กนักรักสะเลย ก็ถ่ายน่าจะสักสามปีแล้ว บึงกาฬนี่ห้าปีหายไปจากหน้าจอนานมาก จริงๆแล้วก็ไม่ได้หายไปไหนนะ ถ้าไม่นับโควิด งานแสดงก็ยังมีต่อเนื่องแต่จังหวะที่งานจะออกจริงๆ มันก็จะขยับไป ขยับยังไงไม่รู้ออกมาเดือนเดียวกันบทออกมาทีก็โปรเจกต์ใหญ่เลย จะเป็นภาพยนตร์สองเรื่องในเดือนนี้ และละครอีกหนึ่งเรื่องครับ จริงๆเรื่อง Thirteen Lives ก็เป็นอีกเรื่องที่ภูมิใจนะ จริงๆก็ภูมิใจคนละแบบตอนที่ได้รับการติดต่อรู้สึกยังไง ไม่คิดหรือไม่กล้าคาดหวัง ตื่นเต้นตั้งแต่แคสติ้ง เพราะมันเป็นแคสติ้งกับผู้กำกับเลยก็จะสั่นๆหน่อย เรื่องนี้ระดับฮอลลีวูด สร้างความภูมิใจให้กับเรายังไง ภูมิใจครับ การทำงานมันก็มาจากการตั้งใจที่อยากทำทุกงานให้ภูมิใจเสมอ กับโปรเจกต์นี้มันเลยความคาดหวังและความคิดของเราไปเยอะมาก แล้วโอกาสที่ได้ก็ถือเป็นความโชคดีและเป็นเกียรติมากๆ เพราะเรื่องราวด้วย ทีมงานผู้กำกับด้วย เพราะเป็นเรื่องราวที่เกิดในประเทศเราเองเลย ถือเป็นเหตุการณ์ที่อยู่ในใจของคนไทยทุกคน เป็นเรื่องราวที่ประทับใจคนทั่วโลก สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วโลกต่างประเทศเขาดูผลงานแล้วว่ายังไงบ้าง ผมใช้คำว่าทุกอย่างโฟลว์ ทุกอย่างค่อนข้างเป็นการทำงานที่ไหลลื่น คือผมไม่อยากจะใช้คำว่ามืออาชีพหรือไม่มืออาชีพ เพราะการทำงานของเราก็มืออาชีพอยู่แล้ว ทุกอย่างค่อนข้างจะไหลลื่นในมุมของการวางแผน การทำงาน การสื่อสาร มันทำให้ทุกอย่างค่อนข้างจะโฟลว์ติดใจงานฮอลลีวูดไหม มีใครไม่ติดใจยิ้ม ก็ถือเป็นเกียรติประวัติ เป็นประสบการณ์ที่ดีครับ พอมีโอกาสดีๆเข้ามาเราก็ดีใจ มีคนติดต่อมาอีกไหม มีบ้างครับ ก็ค่อยๆดูไปครับ ส่วนใหญ่เป็นแพลตฟอร์ม ซึ่งก็มีเรื่องที่กำลังพิจารณาอยู่ครับข่าวสดบันเทิงตุ้ย ธีรภัทร์